เล็กเกิน หนาต้อนมาเลย เล็กเกิน มันจะไปอยู่มุมโน้น นี่มุมนี้ เข้ามุมนี้เลยทีเดียว เล็ก
มีแต่ตัวเล็ก
ได้ไหม
ตัวเล็ก
จากมุมนั้นแหละไม่ต้องไปมุมไกล
ไม่มีแต่ตัวเล็ก
ไอตัวเล็กนี่เป็นชุดหลัง
ใช่ตัวผู้ตัวมันจะเล็ก
ขยี้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เอาครกจิ๋วมาก็นั่นแหละ ใช้วิธีขยี้ให้มันละลายเอาช้าหน่อยแต่ใช้ได้เหมือนกัน ต้องหัดพลิกแพลงสถานการณ์ ฉีดฮอร์โมนผสม 0.6 เดี๋ยวเอาเข็มใหญ่เมื่อกี้ดึงยาขึ้นมา ดึงแล้วฉีดดึงแล้วฉีดไม่ต้องเขย่าใช้ดึงแล้วฉีด ไม่ต้องเขย่าใช้ดึงแล้วฉีด ขึ้นไหมน่ะ เอาให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ อันนี้เป็นตะกอนมานะปล่อยก่อน ฉีดกลับลงมาหน่อย พอ
ยาก ยากที่จะเอาขึ้นได้หมด
ถ่าย เดี๋ยวทำให้ดู
นี่เดี๋ยวทำนี้
ไม่ต้องเดี๋ยวทำให้ดู
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะหมด
เดี๋ยวเอาไม่เดี๋ยวเอาไม่อย่าเถียง ไม่เป็นแล้วอย่าเถียง ถ่าย สอนไว้จะได้เป็น
ไปต่อหรือยังอ่ะ
นั่นแหละไม่ต้องไอ้นี่เลย สอนไว้จะได้เป็นถ้าไม่เป็นอย่าเถียง อย่าเถียงคนที่เป็น ไม่รู้หัดฟัง ถ้าไม่รู้ไม่ฟังไม่เข้าใจให้ถามไม่ต้องเถียงอย่าเก่งอย่าเถียง ฉีดตรงนี้ แทงเข้าไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้นแหละ ลงไปอีก นี่ลงไปข้างตัว นั่นแหละ ไม่ต้องสุดเสกไม่ต้องสุดเข็มดิดึงออกมา ไม่เกิน 0.5 ไม่เกิน1 เซนพอดึงออกมาอีก แค่นั้นแหละ ฉีดไปจนถึงเหลือ2ขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้เพราะว่าอีกตัวหนึ่งตัวเล็กกว่า
หน่อยนะ
พอ เอานิ้วอุด แล้วก็นวด แล้วก็ตัวนี้ ตัวเมียตัวนี้ ลงไปข้างตัวเองหน่อยดิ
นี่หรอ
พอ ไอช้อนลงไป เข็มมันลึกเกิน มันดันยาไม่ได้ที่มันลึกมันไปติดเนื้อชั้นในยามันเดินไม่ได้พอ ถ้าแทงลึกเกินอ่ะเนื้อของมันนะมันจะเข้าไปอยู่ในรูเข็มแทนมันจะทำให้แทงยาไม่เข้า อย่าให้มันลึกเกิน
แล้วก็ตัวผู้
ที่เหลือก็ฉีดตัวผู้แบ่งเท่าๆกันที่เหลือในเข็มอ่ะ ตัวละเท่าไหร่ก็ว่าไปดีดยาหน่อยยาตกตะกอน
สอง จุด3 ขีด
อย่าไปจับ เดี๋ยวมันสะบัด พอ แล้วก็ตรงนี้ ไปฉีดด้านนู้นดิ นั่นแหละแทงได้เลยซ้ายขวาก็ได้แทงได้ทั้งสองข้าง ฉีด พอ ตอนนี้ก็เวลา 6:39 วันที่ 4 ธันวา 6:39 8 ชั่วโมงก็ประมาณ 6 7 8 ประมาณตี 2 ตี 2 ตี 3ปลาน่าจะไล่ผสมกันตามธรรมชาติ ก็ปล่อยลงมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวตักไอ้พวกนั้นออกเลย ตักออกมาทีละตัวได้ อย่าให้มันไปโดนไอ้หลังเทียมนะ
จ้าแม่
ตักตัวไหนก็ได้ตัวใหญ่ตักมาก่อนก็ได้ ตอนนี้มันไข่ออกมาแล้ว นั่นแหละขึ้นอยากงัดขึ้นเลย ตักทีละตัวก็ได้ไม่ต้องที่นี่ทีละสองหรอก
ได้สองตัว ได้ผู้กับเมียเลย
เดี๋ยวไปปล่อยลงบ่อ
โอ้ตัวนี้มันเมื่อกี้มันหยุดอย่างนี้
ตักมาไอตัวเป็นแผลอยู่ไหน
เดี๋ยวแหละตรงนั้นแหละตัวนั้นเลย
ไอตัวนี้ที่เป็นแผลใช่ไหมเดี๋ยวแยกเลี้ยงไว้
ใช่ใช่ใช่
น่าจะโดนกัด ช้อนออกมา
นิดหน่อยมี รอยขีดข่วนนิดหน่อย
มีแผลเหรอ
นิดเดียว
เออไม่เป็นไรหรอก
ช่วงแบบไอ้นี่ไง ช่วงผสมพันธุ์น่าจะไอ้นี่กัน แต่ว่าอวัยวะเพศแดงหลุดออกไปหมดแล้วเนี่ย
เอาเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ตัวนี้
นั่นแหละตอน ด้านข้างไปเลย
พอแล้ว อือครบ